ค่ะตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ มาค้างค่ะอุ้ยแสงสวยมาก แสงสวยมาก ตรงนี้คือดูดีมาก จะบอกเคล็ดลับให้ ตัวนี้เลยค่ะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookie Wai Fin คอมมานนะคะ วันนี้อาจจะเห็นบรรยากาศแปลกตาไปนิดนึงนะคะ อยู่ที่ภูเก็ตนั่นเองค่ะ วันนี้คือมาทำคอนเทนต์กันถึงภูเก็ตเลยนะคะ บอกว่าโรงแรมสวยมาก แต่วันนี้คือไม่มีแรงออกไปถ่ายรูปอะไรข้างนอกเลยนะคะ ตามชายหาดอะไรอย่างนี้ เพราะว่า คือบินมันก็แบบเหนื่อยแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยแบบขอพักร่างอยู่ที่โรงแรมสวยๆไปละกันนะคะทุกคน ด้วยความที่ตอนนี้นะคือกี้ก็มีบินเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าหลายๆคนสงสัยก็คือเข้าไปดูรูปใน Instagram ของกี้นะคะ แล้วถามว่ากุ๊กกี้ทำไมแบบยังดูสดใสยังดูแบบสวยมีออร่าได้ขนาดนี้นะคะ ไม่เชื่อก็คือดูเอาเองกันนะคะทุกคน บินเยอะใช่แต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีการดูแลตัวเอง ให้ยังสวยยังใสยังปิ๊งขนาดนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ
สวยยังใสยังปิ๊ง ขนาดนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ
เคล็ดลับนะคะของการดูแลตัวเองของกี้คือจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยทุกคนเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ กี้ขอแนะนำนะคะ อาหารเสริมชะลอวัยนะคะ ให้เรายังสวยยังสาวอยู่นะคะทุกคนชาดา นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็น collagen T45 นะคะ ทุกคนอันนี้คือแบบกินแล้วรู้สึกว่าดีมากๆนะคะ ดียังไงนะคะ ก็คืออ่ะดูตามหน้าของกี้นี่คือบินไปแล้ว3แลนด์นะคะ แล้วก็ตื่นตีสามแบบแทบทุกวันนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ความลับที่ดูแลครบศาสตร์แห่งการชะลอวัยนะคะ คือจะบอกว่า อันเนี้ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบอยู่ everything แบบครบสูตรอยู่ในนี้เลยนะคะ ทั้งบำรุงสมองประสาท คือบางครั้งแบบตื่นเช้ามามันจะเบลอๆใช่ไหมคือก็ยังมีตัวนี้คอยช่วยอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องแบบของผิว เรื่องของแบบความหน้าโทรมไม่โทรมอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นแบบอันนี้แต่งหน้าน้อยมากนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นหน้าที่แบบจริงๆของกี้นะคะ กี้ก็แบบว่าเอาไปดื่มพกไปทุกไฟล์ด้วยนะคะ บนเครื่อง แล้วก็ดื่มบนเครื่องด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าคือบางครั้งมันแบบเราตื่นเช้าแล้วคือเราต้องบินแบบ4แลนด์อย่างงี้ คือถ้าเกิดบิน4แลนด์ทุกวันอย่างเงี้ย คือร่างกายโทรมแน่ๆ คือถ้าเกิดไม่มีตัวช่วยตัวนี้นะคะ T45 วิธีการดื่มก็คือง่ายมาก อันนี้คือกี้ก็พกมาภูเก็ตนะคะ ข้างในเนี่ยเปิดออกมาเขาก็จะเป็นแบบเป็นซองแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูชะดา ก็เวลาที่กี้กินใช่ไหม ก็คือมีแบบแก้วน้ำอะไรอย่างงี้พกไปเนาะ แล้วก็ เทน้ำใส่เข้าไป ง่ายมากทุกคน แล้วคือรสชาติแบบคือบางเจ้าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีความคาว มีความแบบไม่อร่อยอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าอันนี้คือทานง่าย เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือพกไปกินแบบแทบทุกไฟล์แล้วอะทุกคนทุกวันที่บินบินอยู่เนี่ยคือทานอันนี้ด้วยนะ เพราะว่าไม่อยากแบบดูหน้าโทรมไง คือด้วยความที่กี้อายุก็แบบใกล้ 30 แล้วนะคะ กี้ก็ยังอยากจะ ยังดูสวยอยู่นะคะ <laughs> ทุกคนก็ยังไม่อยากจะดูแก่เกินวัยนะคะ ด้วยความที่ เราทำงานแบบบนฟ้าแล้วก็ทำงานแบบไม่เป็นเวลานะคะ บางครั้งก็เช้ามากตื่นตีสามเลิกงานก็โอ้ยบ่ายสามอย่างนี้นะคะ เราก็ยังอยากจะแบบให้ตัวเองดูสวยอยู่นะคะ บอกเลยว่า อร่อยมากๆนะคะ เป็นรสชาติที่แบบ คนใครก็ทานได้นะคะ มันไม่ได้คาว ไม่ได้แบบ รสชาติแปลกอะไรนี้ โอเคเลย ตัวนี้นะคะ เขาก็ช่วยเสริมระบบข้อต่อเข่าให้แข็งแรงนะคะ ลดอาการเข่าเสื่อมในอนาคตได้ แล้วก็เพิ่มสมาธิความจำ ช่วยเสริมสร้างการทำงานระบบประสาทแล้วก็สมองนะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคน T45 นี้นะคะ ช่วยให้การนอนหลับของกี้เนี่ยดีมากขึ้น หลับสนิทขึ้นตลอดคืน คือไม่มีแบบ ขยับตัวซ้ายขวาอะไรไปมา คือด้วยความที่เรานอนไม่เป็นเวลาอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ทำให้การหลับของกี้ดีขึ้น หลับลึกขึ้น แล้วก็หลับสบายมากขึ้นค่ะ ใครที่อยากมีออร่า อยากแบบรู้สึกสดชื่นตลอดวัน อยากนอนหลับสนิทนะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ T45 ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ส่วนช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวใส่ไว้ข้างล่างนะ วิวสวยไหม?